สวัสดีครับพี่ครับ
เดี๋ยวทอนยี่สิบบาท ขอบคุณมากครับผม เอาเป็นไข่อ่ะป้า
ไข่ ครับ
ฟอยทองพอไข่ได้ไหม หมูย่องนะ หมูย่องนะ
ทำได้ครับ
สุนะพันนี้ ครับขอบคุณครับ
โลละสิบบาทครับ
นี่มันเป็นมะละกอฮอลแลนด์ครับ
ได้ครับ ผมเอาสิบห้าบาทพอครับ
เดี๋ยวทอนห้าบาท ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ สาหร่ายหนึ่งหมู
หยองสอง
ปูอัดอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวทอนยี่สิบบาทครับ
ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ อันนี้พี่ทานเองหรือซื้อไปให้น้องครับ พี่ไม่ค่อยได้ทานเอง
ถ้ามันไม่กินก็ได้ทาน
ยังพออร่อยอยู่ใช่ไหมครับมีอะไรมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับไม่มีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม เป็นสลัดโรลครับกล่องละยี่สิบบาทใช่
นี่ปูอัดอะไรคะ
เป็นปูอัดกับบาโลน่าครับพี่ครับด้านนี้เป็นบาโลน่านิดนึง อันนี้เป็นไข่กับปูอัดอันนี้ไข่บาโลน่า ครับ กล่องละยี่สิบบาทหมดเลยครับผม
มีผักมีอะไรก็สิบบาทครับขายถูกๆหมดเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับนะครับ
เอาไข่บาโลน่าไหนครับ ขอบคุณมากครับนะครับ
สวัสดีครับผม
มะม่วงใช่ครับถุงละสิบบาทหมดเลยครับ
ว้าขายถูกจัง
ขายถูกครับ เอามะม่วงถุงหนึ่งเหรอครับ เอาถุงไหนดีครับเลือกไหม
ผมที่ไม่ถูก
ถุงที่ไม่ค่อยสุกอะครับ มันต้อง <laughs> ผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน มันมันตัดรอบเดียวกันหมดเลยครับกันหมดเลย
เอ๊ะทำกี่บาท
กำละสิบบาทเหมือนกันครับผม
โอ้ยตาย เดี๋ยวซื้อไปฝากเขาครับ
ได้ครับ เอาสองกำนะครับผม
สิบสาม
ใช่ครับผม อันนี้ถุงไหนแล้วเมื่อกี้ครับอ๋อถุงนี้ไหม ถุงไหนแล้วครับ <laughs> ลองเลือกดูก่อนไหมครับมันดูที่สว่างสว่างหน่อยก็ได้
เดี๋ยวมีน้ำพริกปลาหวาน
ได้ครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับผม
อะไรไม่ใช่
มีสาหร่ายครับมีอยู่แค่สองอันครับแต่ว่าเป็นสาหร่ายแบบเดียวเลยเป็นสาหร่ายกับบาโลน่าครับสาหร่ายเขียว อันนึงแหละครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้เป็นไข่กับบาโลน่าครับ อันนี้อีกอันหนึ่งครับ เป็นสี่สิบบาทครับป้าครับอะไรยี่สิบบาททั้งคู่เลยครับผม ป้าทานเองบ้างไหมครับหรือว่าให้แต่ลูกให้ให้ลูกอ๋อรสชาติมันยังอร่อยอยู่ใช่ไหมครับมีอะไรเคยซื้อไปแล้วมีอะไรผิดปกติอะไรบ้างไหมครับ
อ๋ออันนี้ไม่มีใครทำแล้ว
อะไรนะครับผม
ซื้อพรุ่งนี้ไปซื้อ
อ๋อได้ครับได้ครับเอ่ออันนี้เดี๋ยวทอน ทอนหกสิบบาทครับ อุ๊ย ครับ ขอบคุณมากครับป้าครับ ป้าเคยเจออะไรแปลกๆรสชาติอะไรแปลกๆมันในขนมบ้างไหมครับไม่มีใช่ไหมครับ
นี่นะ
ไม่มีนะครับ
อร่อย เนี่ยลูกสาว
<laughs> ผมจะพยายามถามลูกค้าว่ามีอะไรผิดปกติอะไรบ้างไหมเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้แก้ไขครับ
อ๋อแล้วแล้วทำที่ไหนทำเองเหรอ
ทำส่วนใหญ่แฟนเป็นคนทำหมดเลยครับทำอยู่ในบางเต้งครับ
อร่อยไม่เป็นไรเนี่ย
ครับขอบคุณมากเลยครับป้าครับ สวัสดีครับผม
บอกแล้วนะ
อ่ายี่สิบบาทหมดเลยครับ
แน่เลย
ใช่ครับทุกหน้าเลยอันนู้นสิบบาทนะครับด้านนู้นสิบบาทหมดเลยผักก็สิบบาทครับ มีฝั่งนี้อย่างเดียวครับที่ยี่สิบบาท มีเป็น อันนี้ยี่สิบบาทเหมือนกันครับเป็นสลัดโรลพร้อมน้ำจิ้ม สลัดโรลกล่องหนึ่งครับผม
แล้วก็
แล้วก็อะไรดีครับอันนี้เป็นไข่กับบาโลน่าครับ ใช่ครับ ได้ครับผม
ตักเลยไปโม้
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับที่เวียนมาครับผม
เรามูค้นไปนู่นเลย ไม่รู้อยากกินเลย
ครับเดี๋ยวทอนหกสิบบาทนะครับผม ตอนหกสิบบาทครับขอบคุณมากครับถ้าอร่อยเวียนมาใหม่นะครับ <laughs> ขอบคุณมาก
ในเรื่องเลย
อ๋อ ถ้าชิมแล้วติดใจรสชาติก็แวะมาได้ครับผมขายจันทร์ถึงศุกร์ครับผม เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ขาย
ขายพอได้ขายไหม
พอได้อยู่ครับตอนแรกผมขายอยู่ตรงตีนสะพานตรงนู้นครับแล้วพอโรงเรียนปิดแล้วมันเหลือเยอะมากครับแต่ตอนนี้พอถึงโรงเรียนจะปิดแต่ว่ามันก็ยังพอขายได้ครับแต่ลดปริมาณลงมาครับพอโรงเรียนปิด แต่พอโรงเรียน ใช่ครับ แต่ถ้าโรงเรียนเปิดพอพอขายได้อยู่ครับ
เช้ากินกับกาแฟนะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับพี่ อันนี้เป็นทูน่ากับบาโลน่าครับ อันนี้อันนึง สวัสดีครับกับอันนี้พี่ สวัสดีครับป้าครับเหลือก้อนนะป้านะ เอาอันนั้นอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ เอ่อเป็นหกสิบครับพี่ครับ อะไรยี่สิบทุกอันเลย เอ่อสองอันสี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับพี่ครับสี่สิบพอดีเลยครับผมสองอันพอดีนะครับไอ้สองสองอันแค่นั้นนะครับนะสองอันพอดีวะ
ไม่ช่วยไม่จะกินเลย
<laughs> ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับผม อันนี้เป็นทูน่ากับบาโลน่าครับอันนี้เป็นสาหร่ายแล้วก็เป็นพวกไข่ครับ อะไรยี่สิบบาทหมดเลยครับทุกอันเลย ครับผม เป็นสลัดโบพร้อมน้ำจิ้มสลัดครับเป็นน้ำจิ้มสลัดซีฟู้ด ได้ครับ พวกนั้นสิบบาทนะครับพวกนั้นสิบบาทหมดเลยพวกผักก็สิบบาท มีแซนด์วิชอย่างเดียวที่เป็นยี่สิบบาทครับ ทั้งหมดหกสิบบาทครับ เดี๋ยวทอนสี่สิบบาทครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับผม <laughs> สวัสดีครับ สลัดโรลนะพี่นะหนึ่งอัน สวัสดีครับพี่ เป็นฝอยทองครับผม ครับผม อันนี้ยี่สิบ อันนี้เป็นทูน่าครับพี่อันนี้แหละครับ เป็นทูน่านะพี่นะ สองชิ้นเลยได้ครับสองชิ้นพี่สองชิ้นด้วยของพี่มีทั้งหมดห้าอันนะครับ พี่เอาชิ้นเดียวโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวใส่ให้พี่ เอ่อมีสิบบาทหนึ่งอันกับยี่สิบสามอันเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทครับพี่ครับสองสี่หกเจ็ดครับ ผมขออนุญาตวางนี้ก่อนนะพี่นะ ของพี่ทูน่าอย่างเดียวสองชิ้นนะพี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ครับเดี๋ยวทอนสิบบาทครับพี่ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นไข่กับบาโลน่าครับพี่อันนี้เป็นไข่กับปูอัด
ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมเปลี่ยนได้ไหมเดี๋ยวนะ
ครับ ได้ครับพี่เปลี่ยนได้ครับเอาเปลี่ยนอันนี้แหละครับ
เอาสองอันเลย
ได้ครับพี่ ขอบพี่โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ ได้ครับผมเปลี่ยน ครับผม
นี่มันอะไรอ่ะไม่
อันนี้เป็นทูน่าอย่างเดียวใช่ครับอันนี้เป็นไข่กับบาโลน่า แล้วก็อันนี้ทอนสิบบาทด้วยครับขอบคุณครับพี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ สวัสดีครับผม เอ่อตอนนี้เหลือสลัดโรเป็นปูอัดกับบาโลน่าครับ อันนี้เป็นไข่กับปูอัดแต่ปูอัดจะน้อยนิดนึงกับไข่ อันนี้ปูอัดจะเยอะแล้วก็อันนี้เป็นทูน่าแล้วก็ฝอยทองครับพวกนี้ยี่สิบหมดเลย อันนี้อันหนึ่งครับผม
นี่เป็นสังขยา
ใช่ครับเป็นสังขยาอันละสิบบาทครับมีสามรส
สังขยาอะไรอ่ะ
มีสังขยา
อันนี้สังขยาไม่เตยเหรอ
เป็นแยมเป็นแยมครับขอโทษไม่ใช่เป็นเป็นแยมรสสังขยาใช่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นแยมรสบลูเบอรี่แล้วก็แยมรสสตรอเบอรี่ครับ อันละสิบบาท ใช่ครับเป็นแยมสังขยา ได้ครับ ทั้งหมดเป็นสามสิบบาทครับมียี่สิบกับสิบบาท ครับเดี๋ยวทอนสิบบาทครับผม ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับป้า อันนี้หนึ่ง กับปูอัดไข่หนึ่งครับ อ๋อ
ไม่ข้ามกลัวรถรถมันเยอะ
เดี๋ยวทอนหกสิบบาทครับป้า
ไม่รู้จะมีอะไร มา แล้วเราต้องใช้อย่างนี้เรารถอย่างนี้เราก็กล้าข้ามแล้ว
ใช่ครับ ทอนหกสิบบาทครับป้าขอบคุณครับป้า สวัสดีครับพี่ อ่าปูอัดกับไข่ไข่นะครับหนึ่งอันนะ ครับผมเดี๋ยวทอนสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่แปดสิบกับหนึ่งสองสามสี่สี่ร้อยแปดสิบครับขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่ครับ เป็นไข่กับปูอัดครับ ยี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับพี่ครับ สวัสดีครับผม เหลืออยู่แค่สามอย่างเองครับเป็นไข่กับปูอัดแล้วก็ทูน่าแล้วก็เสือฝอยทองครับ
อันนี้ชีสเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นบาโลน่าเป็นทูน่ากับบาโลน่าใช่ครับไม่มีชีสเลยวันนี้ครับแล้วอันนี้เป็นเป็นไข่กับปูอัดแล้วก็ฝอยทองนี่ฝอยทองเนยครับจะหวานเจี๊ยบๆนะครับ
เยียบๆเลย
ใช่ครับ
เอาอันนี้
เอาอันนี้นะครับ แต่ทอนแปดสิบบาทครับผม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่โอ้ขอโทษครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะแล้วมีอะไรอีก
มีหลายอย่างแต่ว่าเหลือน้อยแล้ว อันนี้เป็นทูน่ากับบาโลน่าครับ
เอาวันนี้
ได้ครับผม โอเคครับผม ปึ๊บ อุ้ยถุงมันเล็ก
ใส่รวมไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ครับถุงมันเล็กไปนิดนึงครับ
โอ้ ก็ใส่ที่มันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้ว
เอาครับ
แหม
สามสิบบาททอนเจ็ดสิบบาทครับ ครับขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีจ้า กินอะไรดีครับวันนี้ เอาอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ไข่บวดนะครับหนึ่งอันนะ เป็นสามสิบบาทครับสิบบาทกับยี่สิบบาท เออ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ เป็นน้ำลำไยครับพี่ครับ พี่จะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยน
โอเค สักครู่นะครับหลวงพ่อ เป็นโอนติน อันนี้เป็นน้ำแตงโมนะพี่นะ อ่าสองสี่เป็น อ่าห้าสิบบาทครับพี่ เดี๋ยวผมขอใส่บาตรสักครู่ เดี๋ยวหลวงพ่อค่อยให้พรวันหลังก็ได้ครับหลวงพ่อเดี๋ยวผมถ่าย ครับผม สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับพี่ครับ อันนี้สองชิ้นนะครับผม เป็นสี่สิบบาทใช่ครับเหมือนเดิมเลยครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม ยี่สิบบาทครับผม ได้ครับ อันนี้เลยครับผม ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เหลือแต่แยมพี่ครับ
เรากินไม่เป็นนะ
ครับผม
ไม่ได้ให้ก็ได้
ได้ครับมีกาแฟมีโอนตินเอากาแฟเลยครับได้ ครับเดี๋ยวทอนเอ่อเก้าสิบบาทครับผม ขอบคุณมากเลยครับผม
นี่ก็ไว้ทอนนะ
สวัสดีครับพี่ครับเหลือแต่เป็นพวกแยมกับน้ำกับผักครับพี่ครับ ผักนั้นสิบ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นใบเหลียงอันนี้เป็นใบอ่า ใบที่เปรี้ยวๆพี่ที่ใส่ไข่ใช่ใบชะมวงครับขอโทษอันนี้สิบบาทหมดเลยพี่ ใบเหลียงก็กำละสิบบาท <laughs> เอาชะมวงนะ ใช่ครับผมโอ้ยเดี๋ยวผมใส่ถุงหนึ่ง โอเค สิบบาทครับ ขอบคุณครับพี่ครับ สวัสดีครับ อันละสิบบาทหมดเลยครับผม สามชิ้นนะครับผม เป็นสามสิบบาทครับพี่ครับ ครับพี่ ผมขออนุญาตแถมมะม่วงให้ถุงหนึ่งครับอ่าจริงๆเขาให้เอามาแจกผมเอามาแจกเผื่อเอาไปกินกับเกลือได้ครับขอบคุณมากเลยครับผม ถ้าอร่อยโอกาสหน้ามาแวะใหม่นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ